สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel นะครับ มื้อนี้บ่าวคิวก็มาเกี่ยวข้าวอยู่นานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยควายไปกินหญ้าก่อนนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับควายเฮา ที่ปล่อยไปล่ามไว้ครับ สิได้มาเกี่ยวข้าว ซุมนี้ก็ว่าสิจ้างรถดูดมาดูดเอานะครับ นี่ครับ เพิ่นว่ามื้ออื่นว่าซั่นครับนัดกับรถไว้ สิเกี่ยวให้นั่นล่ะครับ นะครับ ให้ข้างคลอง คลิป ปั่นข้าวเราก็ มี2 EP แล้วนะครับ EP ที่3นี่ก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ผมลงไปลบคลิป ก็ บ่ได้ลง EP 3ก็สิเป็นตอนนี้ต่อกันเลยนะครับ เกิดข้อผิดพลาดครับ เอาเดี๋ยวปล่อยควายก่อนครับ ครับผมนี่ก็มัดเรียบร้อยแล้ว มาไว้ห้อยเฮามาเกี่ยวคลิปนั้นนะครับ นี่ก็น้ำฝนกับแม่เพิ่นครับ ยังบ่คุ้นคือเก่าครับ บ่เชื่องปานใด บ่ค่อยอยากให้ใกล้ เดี๋ยวขึ้นไปเตรียมเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ นี่ครับมาฮอดแล้ว มันก็ห่างกว่าทุ่งอื่นนะครับ นี่ครับ คันจ้างก็เสีย600-700พู้นล่ะครับ มันก็บ่สมเงินหรอกครับเพิ่น มันห่างอยู่หม้องกลาง เอาไปเกี่ยวก่อนนะครับ นี่นะครับ ห่างหลายอยู่ข้างล่างนี่ โอ้ ตัวนี้ก็เมื่อยแล้ว นี่ก็พักเมื่อยก่อนนะครับ พอผมก็ไปโซนขวา นี่ครับเหลือจุ่มข้างหน้านะครับ ของพ่อผมนี่สิเป็นหม้องมุมนะครับ ตีว่ามุมหม้องนั้นแล้วก็มานี่ครับ หม้องกลางนี่ผมก็เกี่ยวไปหลายเลยครับ นี่ครับผมก็มาเฮ็ดมุมฝั่งนี้ แล้วอยู่ดอกครับ ข้าวมันห่างครับ แต่ว่าซุมนั้นก็พอได้อยู่ครับ พอได้จ้างเขามาดูด หม้องนี้คันดูดมัน เสียเงินถิ่มซื่อๆ ข้าวก็บ่ได้หลายปานใด เอาเดี๋ยวเฮ็ดต่อแล้วครับ อัปเดตประมาณนี้ครับ นี่นะครับ แล้วไปหลายแล้ว พอผมก็ไล่มานะครับหม้องที่ว่ามันนอน มันล้ม ก็เหลือนะครับ เหลือจุ่มนั่น แล้วก็จุ่มนี่ แล้วก็นี่หน่อยนึงครับ เดี๋ยวผม ว่าสิไปเบิ่งควายก่อนนะครับ เผื่อมันออกกินข้าว เซาเมื่อยจักบึด เดี๋ยวไปเบิ่งควายแล้วมาเฮ็ดต่อครับ ไปกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ย้ายมัดใหม่นะครับ หลุดครับ ออกไปกินข้าว หน่อยนึง สงสัยหกออกไป โอ้ ใจ ตะหงิดตะหงิดอยู่ครับ ย้านมันหลุด พอขี่ออกมาแล้วแม่นอีหลี ไคอยู่ บ่โดนบ่หลายปานใด ถ้ามันย่างเลาะก็สิเรียบร้อยแล้วครับพุ่น กำลังกัดเป็นตาแซ่บแล้วเพิ่น แนวเขา ข้อเกี่ยวนะครับ เมื่อยหลายบาดนี้ โอ้ ความผิดเจ้าของล้วนๆเลยครับ <laughs> มัดไว้บ่ดีเด้อครับ จั่งใดได้ เดี๋ยวไปเกี่ยวต่อแล้วครับ นี่ก็ใกล้สิเที่ยงแล้ว นี่ก็เซาเมื่อยก่อนนะครับ สิได้ไปกินข้าวละ เที่ยงครึ่งละ ก็เหลือมุมนั่นนะครับ กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหลือหน่อยเดียวครับ กับมุมนั่นมันล้มนะครับ เอาบ่ทันเบิด พอผมว่าสิเอาควายลงมานะครับ ว่าสิมาปล่อยหม้องเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ พอเสิร์ชมาตัดหญ้า ให้งัวให้ควาย ยายฝุ่นอีก อีกจักหน่อยก็สิไปต้อมขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถแล้วก็เกี่ยวข้าวต่อ ดูได้พออีหลีครับ ขนหญ้าขึ้นเต็มรถเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิไปย้ายฝุ่น ซุมที่ว่าเพิ่งเอาหญ้าออกนะครับ เหลืออยู่ 5 ศอก ปล่อยนะครับ หญ้าที่เราเอามาจาก EP นั้น ที่ไปขนหญ้าแพงโกล่านะครับ ได้ตัดได้หยังหลายรอบนะครับ ครับ อันนี้ก็มาเกี่ยวต่อนะครับ นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ได้ตัดหญ้ามาไว้ให้มันละ แล้วก็จูงควายไปแล้วครับพ่อผม อยู่ไกลๆพู้นก็เอื้อยมานะครับ เอื้อยมาซอยหว่างบ่ายนี่ครับ เดี๋ยวก็สิไปลุยซอยต่อแล้วนะครับ บาดนี้ ไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแล้วนะครับ บาดนี้ ก็คลิปนี้ก็พอแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ช่องบ่าวคิว Channel แหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ